ค่ะสำหรับโจทย์ข้อที่สองนะคะของตัวเลขอนุกรมนี้นะคะ สังเกตจากลักษณะโจทย์ที่เขากำหนดมาให้เนี่ยเป็น โจทย์ที่ เป็นชุดตัวเลขที่ค่อนข้างสั้น และเท่าที่พิจารณาดูนะคะ ก็คือจะเป็นจำนวนที่มีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากสามมาเป็นเก้า จากเก้ามาเป็นสิบสอง จากสิบสองเพิ่มเป็นยี่สิบเอ็ด จากยี่สิบเอ็ดเป็นสามสิบสาม คือมันมีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นลักษณะของการทำโจทย์เนี่ย มันจะต้องเป็น ลักษณะของการบวก หรือไม่ก็ต้องเป็นลักษณะของการคูณ แต่แนวแนวโน้มนะคะ น่าจะเป็นลักษณะของการบวกมากกว่า เพราะตัวเลขมันไม่ได้ก้าวกระโดด ถ้าการคูณอะเวลาเราคูณตัวเลขอะมันจะเพิ่มทีละมากๆ ถูกไหม แต่โจทย์ข้อนี้มันเป็นการเพิ่มแบบเพิ่มขึ้น แต่ว่าตัวเลขมันไม่ได้มากเท่าไหร่ ฉะนั้นมันน่าจะเป็นบวก ทีนี้ วิธีการทำนะคะ ลองมาสังเกตตรงนี้ดูค่ะ เดี๋ยวเรากำหนดให้ ตัวเลขที่โจทย์ให้มาเนี่ย อ่ะ อย่างเช่นสามเนี่ย เดี๋ยวกำหนดให้มันเป็นตัวเลขชุดที่หนึ่งนะคะ อ่า เขียนไว้แบบนี้ ส่วนเก้าจะให้เป็นตัวเลขชุดที่สอง สิบสองให้เป็นตัวเลขชุดที่ สาม ยี่สิบเอ็ดให้เป็นตัวเลขชุดที่สี่ และสามสิบสามจะเป็นตัวเลขชุดที่ ห้า ส่วนตัวที่โจทย์เขาถามหานะคะ มันก็จะเป็นตัวเลขชุดที่ หก กำหนดให้มันเป็นแบบนี้ก่อนเพื่อความง่ายในการทำ อ่ะ มาดูต่อค่ะ ให้เรานะคะ ให้เรา ให้เรานำ ตัวเลข ชุด ที่หนึ่ง บวกกับชุดที่สอง มันจะได้ ชุด ที่ สาม จริงไหม อ่ะ มาดูตัวเลขชุดที่หนึ่งนะคะ ขออนุญาตใช้สีเขียวแล้วกัน จะได้แจ่มๆนะคะ ตัวเลขชุดที่หนึ่งมันก็คือ สาม ถูกไหม บวกตัวเลขชุดที่สองก็คือ เก้า เท่ากับ เท่าไหร่คะ สามบวกเก้า เท่ากับ สิบสอง ตรงไหม ตรงไหมก่อน ตรงไหมคะ ตรง เห็นไหมคะ สามบวกเก้าเท่ากับ สิบสอง อ่ะ ต่อไปนะคะ ทำต่อไปเลยค่ะ ให้ เรา นำ ตัวเลข ชุด ที่ เปลี่ยนจากชุดที่หนึ่งเป็นชุดที่สองขึ้นบ้างอ่า ชุดที่สองก็ต้องไปบวกชุดที่อะไรคะชุดที่สามนะคะเปลี่ยนคู่ในการบวกบ้างนะคะ ชุดที่สองก็ต้องบวกกับชุดที่สาม ผลลัพธ์มันต้องได้เป็นอะไรคะตัวเลขชุดที่ สี่ถูกไหม อ่ะ มาแทนค่ากันดู ตัวเลขชุดที่สองในโจทย์คือเลขอะไรคะเลขเก้า บวกตัวเลขชุดที่สามตามโจทย์คือเลขสิบสอง เก้าบวกสิบสองได้ ยี่สิบเอ็ด ตรงไหมคะตรงไหมลองเช็คก่อนนะคะ ตรงเห็นเปล่าแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วค่ะ จงทำต่อไปค่ะ อ่ะทำต่อเลย ให้ เรานำ ตัวเลข ชุดที่อะไรคะ สองมันไปแล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นสามบ้าง บวกกับอะไร ชุด ที่ สี่มันก็จะได้เป็น ตัวเลขชุด ที่ ห้าอ่ะแทนค่า ตัวเลขชุดที่สาม ในโจทย์คือเลขอะไรคะ สิบสอง ตัวเลขชุดที่สี่คือยี่สิบเอ็ด สิบสองบวกยี่สิบเอ็ดได้เท่ากับ สามสิบสาม รีเช็คดูค่ะว่าตรงไหมคะตรง อ่ะ ทีนี้เราจะได้คำตอบแล้วค่ะ ให้ เรา นำ ตัวเลข ชุดที่ สามไปแล้วขึ้นต้น อันใหม่ก็ต้องเป็นชุดที่สี่นะคะ บวกกับ ชุด ที่ ห้า มันจะได้เป็นตัวเลขชุดที่ หกตามที่โจทย์เขาต้องการหา นะคะ ตัวเลขชุดที่สี่เราคือยี่สิบเอ็ด ตัวเลขชุดที่ห้าเราคือสามสิบสามบวกกันแล้วมันได้เท่าไหร่คะยี่สิบเอ็ดบวกสามสิบสามได้เท่ากับห้าสิบสี่นะคะได้เท่ากับห้าสิบสี่ตัวนี้ก็ต้องเป็น ห้าสิบสี่มีในช้อยหรือเปล่าเอ่ย มีนะคะข้อนี้ตอบงองู ยากไหมเอ่ยไม่ยากนะคะขึ้นอยู่กับประสบการณ์ในการทำจริงๆนะคะก็ฝึกเยอะๆค่ะ